สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างฝนตกไหมคะอยู่ที่บ้าน ฝนตกไหมคะ ฝนตกก็ดูคลิปไปก่อนเนาะคนเก่งวันนี้มาเจอคุณครู วิชาคณิตศาสตร์ครูปุ่นอีกแล้วนะคะเบื่อหรือยังอย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะคุณเก่งมาดูก่อนนะคะคุณครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยทำยากไหมคะจากคลิปที่ผ่านมา นักเรียนที่รักของคุณครูแบบฝึกหัดคุณครูไม่เยอะนะคะมากสุดแค่3ข้อนะคะหลายๆคนบ่นว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ทันนะคะคนเก่งวันนี้มาเจอคุณครูปุ่นเรื่องของการคูณนะคะก่อนจะไปดูตัวอย่างมาฟังเพลงกันก่อนนะคนเก่งจะได้ไม่เมื่อยนะคนเก่งเนาะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังเพลงก่อนนะคะอย่าเพิ่ง เหนื่อยนะคะ ฟังเพลงก่อนว่าจะทำการคูณได้ไหมเอ่ย
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100.
2 4 6 8 2 5 6 7 2 6 7 2 2 7 8 4 2 8 5 2 9 1 2 1 2 2 2 144
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนดูคลิปจบ
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงฟังเพลงแล้วมีจังหวะที่จะให้ exercise ด้วยเห็นไหมคะ จากคลิปที่ผ่านมาคุณครูบอกให้นักเรียนที่รักของคุณครูไปทำอะไรนะคะ ไปฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ท่องเก่งหรือยังเนาะ แต่คุณครูเชื่อแน่เลยนะคะ ว่านักเรียนคุณครูนั้นท่องได้แล้วและก็แม่นยำด้วยนะคะ วันนี้เรามา ทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคูณจำนวน2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลัก นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมแล้วเนาะคนเก่ง วันนี้จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ ดูเป็นแนวทางนะคะ 7,211 คูณด้วย 41 ตัวตั้งจะมี4หลัก ตัวคูณมี2หลัก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มคูณหลักที่1คือหลักหน่วย1คูณ1ก็เท่ากับ1ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ ต่อไปอัน1คูณ1ในหลัก10ก็ได้เท่ากับ1 1คูณหลักร้อย1คูณ2เท่ากับ2 1คูณ7ก็ได้เท่ากับ7นักเรียนจ๋า1คูณกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวเดิมใช่ไหมคะ1คูณ5ก็ได้5 1คูณ2ก็เท่ากับ2นะคะ ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักหน่วย 7,211 ต่อมาหลักที่2นะคะ นักเรียนจ๋า หลัก10เลข4จ้า หลัก10เลขหลักที่2ผลลัพธ์อยู่ช่องที่2เราก็ต้องใส่ให้ตรงหลักนะคะ4คูณ1ก็เท่ากับ4ใส่ในตรงหลัก10สำหรับหลักหน่วยเราก็ใส่0ไม่งงนะคะ1คูณ4ได้4ในหลัก10ต่อไป1คูณ4ก็ได้เท่ากับ4ใส่ให้ตรงนะคะ ต่อมา4คูณหลักร้อย4 2 8ก็ใส่ในช่อง หลักที่อยู่ทางซ้ายมือของหนูนะคะคนเก่ง4 7 28เราก็ใส่28นะคะ ครบทั้งหลักหน่วยและหลักสิบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาผลลัพธ์ของหลักหน่วยและหลักสิบมาบวกกันค่ะ1บวก0ได้เท่ากับ1 1บวก4ก็เท่ากับ5 2บวก4ก็เท่ากับ6 7บวก8 8บวก7ได้เท่ากับ15ใส่5ทดไว้1ในหลัก ถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือของลูกค่ะนะคะ8บวกกับทด1ก็เป็น9 2ก็ดึงลงมา คำตอบที่ได้คือ 295,651 พอเราคูณเสร็จแล้ว เราต้องมาพิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 7,211 นะคะค่าประมาณของ 7,211 ค่าประมาณก็คือ 7,000 จำนวนเต็มพันลูกต้องมาดูหลักร้อย หลักร้อย2ตัวหน้าเท่าเดิมคือ 7,000 ตัวคูณ 41 ค่าประมาณก็คือ 40 7,000 คูณด้วย 40 นะคะนักเรียนจ๋า จำนวนเต็ม 10จำนวนเต็มพัน4 7 28ใส่ 28 0มีกี่ตัวจ๊ะ1 2 3 4ลูกก็มาใส่จาก 28 เอา 0 มาใส่อีก 4 ตัวก็จะเป็น 280,000 แสดงว่า 295,651 เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผล ถูกไหมคะ โอ้เยี่ยมมากจ้า ต่อไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะนักเรียน พร้อมแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะนักเรียน นะคะตัวอย่างที่ 4 3,500 โทษนะคะ 35,136 35,136 ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งลูก63ทำหน้าที่เป็นตัวคูณ อย่าลืมนะคะนักเรียน ช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางขวามือของลูกเลยนะคะใส่หลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ไม่พูดครูนักเรียนบ่นว่าครูไม่พูดบ่อยจังเลยนะคะจะได้ ไม่สับสนนะคะนักเรียนจ๋าเราตั้งหลักหน่วยหลักสิบให้ตรงนะคะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ เราเริ่มคูณหลักหน่วยเลยนะคะ3 6 18ใส่8ในหลักหน่วย ตัวทดใส่ในหลักสิบนะคะ3คูณ3 9บวกกับตัว1ก็เป็น10ใส่0ในหลัก10ตัวทดใส่ในหลักร้อย3คูณ1ก็เท่ากับ3กับทด1ก็เป็น4 3คูณ5 3 5 15ใส่5ทดไว้1 3คูณ3 9กับทด1ก็เป็น10อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักหน่วย ที่ 35,136 คูณด้วย3ผลลัพธ์ที่ได้คือ 105,408 ต่อมาหลักที่2หลัก10 6 นะคะ6คูณ6 6 6 36ใส่ในช่องหลัก10เพราะเลข6อยู่หลักที่2หลัก10ผลลัพธ์ก็ให้ตรงหลัก10นะจ๊ะหลักหน่วยเราก็ใส่0ค่ะลูก งงไหมคะ6 6 36ใส่6ในหลัก10ตัวทดไว้ในหลัก10เหมือนเดิมค่ะ6 38บวกกับตัวทด3ก็เป็น18เป็น21ใส่1ทดไว้2ไว้หนักในหลักร้อยนะคะ6 1 6บวกกับทด2ก็เป็น8 6 5 30ใส่0ทดไว้3ในหลักหมื่น6 38กับตัวทด3 18บวกอีก3เป็นเท่าไหร่คะเป็น21อันนี้คือผลลัพธ์ของหลัก10ที่คูณ 35,136 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ แล้วเราก็เอา2จำนวนนี้มาบวกกันนะคะ8บวก0ได้8นักเรียนคะ0บวกกับจำนวนใดเท่ากับตัวที่ไปบวกนะคะ0บวก8ก็ได้8 0บวก6ได้เท่ากับ6ต่อมาบวกในหลักร้อย5บวก1โทษนะคะ4บวก1ก็เป็น5มาหลักพันค่ะ5บวก8เป็น13ใส่3ทดไว้1 0บวก0ได้0กับทด1ก็เป็น1จ้า1บวก1ก็เป็น2 2นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ2,213,568มาดูความสมเหตุสมผลก่อนนะคะนักเรียน 35,136 ค่าประมาณ จำนวนเต็มหมื่น นักเรียนก็มาดูหลักพัน หลักพันห้าตัวหน้าต้องเพิ่ม เป็น40,000 63ค่าประมาณก็คือ60ค่าประมาณของหลักสิบต้องดูหลักหน่วย3ตัวหน้าก็เท่าเดิมไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมแล้วก็ไม่สับสนนะคะคนเก่ง 40,000 คูณด้วย60จำนวนใดก็ตามคูณด้วยจำนวนเต็ม10คูณด้วยจำนวนเต็มหมื่น0คูณกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้คือ0ใช่ไหมคะเราก็เอา4คูณ6 6คูณ4 6 4 24 0มี5ตัวนักเรียนก็มาเติม ดังนั้น 40,000 คูณ 60 ก็จะได้ 2,400,000 แสดงว่า 2,213,568 เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลกันนะคะสองตัวอย่างแล้วนะคะต่อไปดูตัวอย่างที่5 เริ่มเก่งแล้วลูกคุณครูนะคะ 16,945 คูณด้วย91 ตัวตั้งมี 5 หลักนะคะ ตัวคูณมี 2 หลักนะคะเราก็มาคูณเลยค่ะลูกค้า1คูณ5ได้เท่ากับ5 1คูณ4เท่ากับ4 1คูณ9ได้เท่ากับ9 1คูณ6ได้เท่ากับ6 1คูณ1ก็เท่ากับ1อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ ต่อมาหลักที่2หลัก10จ้านักเรียน หลักที่2หลัก10 9 9 5 45ใส่5ในหลัก10นะคะใส่ตัวทดไว้ค่ะ พอหลักหน่วยเราใส่0ไว้นะคะ ต่อมาเราเอา9คูณหลัก10 9 4 36บวกกับทด4ก็เป็น40ใส่0ทดไว้4 9 9 81บวกกับทด4ก็เป็น85ใส่5ทด8ไว้หลักพันค่ะ6 9 54บวกกับตัวทด8 54บวกทด8เป็นเท่าไหร่คะ62ใส่2ทดไว้6ค่ะ1คูณ9ได้9บวกกับตัวทด6ก็เป็น15เราเอา2จำนวนบวกกันค่ะ5บวก0 5 4บวก5 9 9บวก0ก็ได้เท่ากับ9 6บวก5 11ใส่1ทดไว้1นะคะ2บวก1ก็เป็น3กับทด1ก็เป็น4 5ก็ได้5 1ผลลัพธ์ที่ได้ 16,945 คูณ 91 ได้ 1,541,995 มาพิจารณาความสมเหตุสมผลกันนะคะนักเรียนจ๋า 16,945 ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นลูกต้องมาดูหลักพัน 6 ตัวหน้า เพิ่มนะคะ 16,945 ค่าประมาณก็คือ 20,091 ค่าประมาณของ 91 ก็คือ 90 นะคะ และ 20,000 คูณ 90 ก็เท่ากับ 98 89ขอโทษนะคะ 9229 92 18 0 มีกี่ตัวจ๊ะ มี 5 ตัวก็มาเติมจ้า ก็จะได้เท่ากับ 1,800,000 แสดงว่า 1,541,995 เป็นผลคูณที่เป็นยังไงลูก สมเหตุสมผลไหมคะ สมเหตุสมผลนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำเสนอให้นักเรียนได้ดูนะคะ ตัวการคูณจำนวน2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลัก นะคะตัวอย่างให้ดู นะคะ และหลายๆตัวอย่างที่นักเรียนได้ดูได้ชม เป็นตัวอย่างที่จะให้นักเรียน เป็นแนวทางที่นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดนักเรียนจ๋าแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำของครูปุ่นนะคะให้ทำ มากไหมคะลูก ไม่มากนะคะและ เชื่อมั่นในความสามารถของลูกศิษย์คุณครูทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะหลังจากที่นักเรียนดูตัวอย่างการคูณจำนวน2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลัก วันนี้คุณครู จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 49 นะคะลูกหน้า 49 นะคะทำข้อ1ถึงข้อ3นะคะทำข้อ1ถึงข้อ3ซึ่ง ไอ้ข้อ1ตัวตั้ง3หลักตัวคูณ2หลัก ข้อ2ตัวตั้ง3หลักตัวคูณ2หลัก ข้อที่3ตัวตั้ง4หลักตัวคูณ2หลักและก็ง่ายด้วย นะคะเชื่อมั่นเหลือเกินนักเรียนคนเก่งของคุณครูทำได้แบบฝึกหัดหน้า 49 ข้อ1ถึงข้อ3 3ข้อใครว่ามากจังเลยทำไม่ไหวแล้วมีไหมคะ โอ้ไม่มีแล้วค่ะเก่งอยู่แล้วนะคะแบบฝึกหัด3ข้อหน้า 49 ทำเสร็จแล้วส่งนะคะ ส่งนะคะนักเรียนที่รักของคุณครูและหวังว่านักเรียนคนเก่งทำได้อยู่แล้วอยู่ที่บ้านดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าไปที่บริเวณหรือแหล่งที่มีคนเยอะๆห้างสรรพสินค้าหรือตลาดหรือบริเวณไหนก็แล้วแต่ที่นักเรียนไปแล้วผู้คนเยอะๆนะคะนักเรียนโควิดชอบนะคะนักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนดีอยู่แล้วค่ะอากาศปลอดโปร่งนะคะ ลาดไม่ไปนะคะเลี่ยงไม่ได้ไปนักเรียนก็สวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะคนเก่งรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณครูคิดถึงค่ะ นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ